ครีม เปรมสินี นักแสดงสาวผันตัวทำธุรกิจขายขนม ต้องบอกเลยว่าเป็นนักแสดงสาวสวยที่ผันตัวเองมาทำธุรกิจขายขนมสำหรับสาวครีม เปรมสินี ที่เธอได้ลงมือทำขนมด้วยตัวเองทุกขั้นตอน โดยขนมไทยโบราณสูตรคุณย่าขนมสมพร เกิดขึ้นจากความต้องการของคุณแม่สาวครีม ที่นึกอยากจะเรียนทำขนมไทยโบราณกับแม่สามี หรือย่าของสาวครีมนั่นเอง จึงเดินทางไปหาคุณย่าที่จังหวัดนครราชสีมา เพื่อให้คุณย่าถ่ายทอดวิชาการทำขนมไทยสูตรโบราณ โดยสาวครีมเผยว่าคุณย่าเป็นคนทำขนมไทยอยู่แล้ว ตั้งแต่สมัยสาวๆจนถึงอายุ หกสิบ ก็วางมือ จนตอนนี้คุณย่าอายุ แปดสิบเจ็ด ปีแล้ว แต่ยอมรับว่าตอนแรกคุณย่าค่อนข้างที่จะหวงสูตรมาก แต่ตื้อไปตื้อมาคุณย่าจึงยอมใจอ่อนพร้อมเผยเคล็ดลับการทำขนมไทย ให้อร่อยต้องใช้เตาถ่านและกะทิคั้นมือ ด้วยเหตุนี้เลยตั้งชื่อว่าขนมสมพร ซึ่งมาจากชื่อคุณย่าโดยสาวครีมบอกว่าเธอกะจะขายสนุกๆ เพราะขนมไทยเป็นอะไรที่ต้องพิถีพิถันและละเอียดอ่อนมาก แต่กระแสตอบรับดีเกินคาด จนตอนนี้ยอด follow ใน Instagram ทะลุเกือบ เจ็ดหมื่น คนแล้ว จึงทำให้ต้องเพิ่มปริมาณในการทำต่อวัน และทำเมนูขนมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือบางอย่างประยุกต์ในรูปแบบเพื่อให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้น โดยมีคุณแม่เป็นคนหลักๆในการทำขนม และครีมเป็นผู้ช่วย กลายเป็นธุรกิจในครอบครัวไปแล้ว สำหรับเมนูขนมไทยโบราณมีให้เลือกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวแก้วใบเตย ข้าวต้มมัด กล้วยเชื่อม กลีบลำดวน ขนมชั้น ลูกชุบ เมี่ยงคำ ขนมเปียกปูน ข้าวเหนียวมะม่วง ขนมตาล ขนมเหนียว หยกมณี ปุยฝ้าย ช่อม่วง กระเช้าสีดา